ตอนนี้อยู่ตอนกลางของอิตาลีครับ เป็นที่ตั้งของเมืองปิซ่าพอพูดถึงปิซ่าปุ๊บ ทุกคนคิดถึงอะไรหอเอนปิซ่า ซึ่งต้องบอกว่าเมืองปิซ่านะ ฮัลโหล ciao ปิซ่าเนี่ยไม่ได้มีดีแค่หอเอนปิซ่านะครับ มันมีในเรื่องของสถาปัตยกรรม มีมหาวิหาร มีที่เที่ยวเยอะเยอะ แต่ number one อันดับแรกทุกคนก็ต้องคิดถึงหอเอนปิซ่า ชื่อภาษาอิตาเลียนก็คือ Torre Pendente di Pisa ก็แปลว่า Torre นี่แปลว่าหอคอย Pendente Pendente คือการโอนเอียงหรือว่าเอียง ส่วน di ก็คือของปิซ่าก็คือเมือง หอเอนเมืองปิซ่า แต่ถ้าเป็นคนอเมริกาหรือว่าอังกฤษเขาก็จะบอกว่าที่นี่คือ Leaning Tower of Pisa หรือว่าคนไทยก็คือหอเอนปิซ่าครับ ด้านหน้าทางเข้าก่อนที่จะเข้าไปที่หอเอนปิซ่าก็เป็นธรรมเนียมทุกที่มีหมดก็คือของฝากหรือว่าของที่ระลึกนะครับที่จะมีสัญลักษณ์ของหอเอนปิซ่ามันคล้ายๆเป็นตลาดนัดย่อมๆนะครับหน้าทางเข้าของหอเอนปิซ่าวันนี้มาเสาร์อาทิตย์นะคนเยอะมาก ถ้ามาวันธรรมดานะคนไม่เยอะมากวันนี้เยอะมาก เอารู้จักประวัติเพิ่มเติมของหอเอนเมืองปิซ่ากันหน่อยครับ เริ่มสร้างวันที่ 9 สิงหาคมปี 1173 นะครับ แล้วก็สร้างเสร็จเมื่อปี 1350 ใช้เวลาสร้างเสร็จก็ 177 ปีครับ แต่การก่อสร้างมีการหยุดชะงักเมื่อสร้างขึ้นไปถึงชั้น 3 นะครับ เนื่องจากพื้นใต้ดินเป็นพื้นดินที่นิ่มทำให้เกิดการยุบตัวนะครับ ต่อมาในปี 1272 เนี่ย มีการสร้างให้เอนกลับอีกด้านหนึ่งเพื่อความสมดุล แต่การก่อสร้างในครั้งนั้น ก็ต้องหยุดชะงักลงอีกครั้งเนื่องจากเกิดสงครามนะครับ ต่อมามีการสร้างหอต่อขึ้นมาอีกครับ แล้วก็สร้างเสร็จ 7 ชั้นในปี 1319 แต่หอระฆังนะครับถูกสร้างเสร็จในปี 1372 ครับ ถือว่าเป็นโชคดีของคนอิตาลีหรือว่าคนที่นี่นะครับมันมีช่วงหนึ่งที่หยุดกับการสร้าง แล้วก็ช่วงบูรณะอยู่เนี่ย มันเป็นช่วงที่เกิดสงคราม แล้วก็เหตุผลกลใดก็ไม่ทราบได้ว่าทำไมอเมริกาเขาไม่ยิงทิ้ง ตอนแรกอะอเมริกาเขาจะยิงทิ้งนะ แต่สุดท้ายท้ายสุดอาจจะมีข้อตกลงทางสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของคุณค่าทางวัฒนธรรมนะฮะสุดท้ายท้ายสุด ไม่ได้ถูกทำร้ายหรือว่าทำลายลงนะฮะก็ยังเป็นสิ่งที่สร้างชื่อเสียง แล้วก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมของอิตาลีต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนี้ครับ หอเอนเมืองปิซ่านะครับถูกประกาศให้เป็นมรดกโลก แล้วก็เป็น 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลางในปี 1987 ครับ ต่อมาในวันที่ 7 มกราคมปี 1990 อีกหนึ่งครั้งครับที่หอเอนเมืองปิซ่าแห่งนี้ถูกปิดครับไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าชม เพื่อความปลอดภัยนะครับมีการขุดดินของอีกด้านหนึ่งออกเพื่อความสมดุลยิ่งขึ้น และในวันที่ 15 ธันวาคมปี 2001 หอเอนแห่งนี้ถูกเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมอีกครั้งหนึ่งและถูกประกาศว่ามีความสมดุลเป็นที่เรียบร้อยครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าหอเอนปิซ่า เป็นที่เที่ยวอันดับต้นๆหรือว่าอันดับหนึ่งของเมืองปิซ่าเนี่ยถ้ามาวันธรรมดาเนี่ยคนจะไม่เยอะขนาดนี้นี่เรามาในช่วงของวันเสาร์พอดีวันอาทิตย์นี่คนยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่เพราะว่ามันเป็นหนึ่งใน บริษัททัวร์ที่เขาเอาไปอยู่ในแพ็กเกจการขายไงและท่าฮิตกับการถ่ายรูปที่นี่คือการเอามือยันหอเอนปิซ่านะครับเดี๋ยวอย่างนี้นะฮะ ตรงนะ นี่แหละคือท่าฮิตอันดับหนึ่งของคนที่มาเที่ยวที่ปิซ่ากับการถ่ายรูปกับหอเอนปิซ่าบางคนก็เอานิ้วจิ้มไปที่ไหนที่นั่นมีแลนด์มาร์คไปสิงคโปร์ไอ้สิงโตใช่ไหมก็อ้าปากรับน้ำที่นี่ก็เหมือนกันไม่แตกต่างครับเราเลียนแบบเขานะ ก็คือการดัน หอเอนที่กำลังเอนอยู่นะครับ ท่าสองก็คือการเอานิ้วชี้ และท่าที่3ที่เป็นยอดฮิตของการมาถ่ายรูปที่หอเอนปิซ่าคือเอามือรองนะครับเอามือรองหอเอนเอาไว้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีมากกว่า3ท่า วันนี้ผมมาเจอพระเอกหนังนะครับที่เคยมาถ่ายหนังที่นี่ด้วยนะครับคุณเลครับผม คุณเลแมคโดนัลด์ครับ <laughs> หนังไทยเรื่องนึงที่แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น inspiration ให้กับคนไทยมาเที่ยวที่นี่ก็คือหนีตามกาลิเลโอที่พี่เลแมคโดนัลด์มาที่นี่นะครับก็เรียกว่ารู้จักกาลิเลโอไหม
ใช่ครับ รู้จักสิ
ใช่เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นผู้ที่ค้นเจอกับเรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลกตอนที่เขาเรียนอยู่ที่
ครับ
มหาวิทยาลัยปิซ่าเนี่ยเขาทดสอบด้วยการเอาลูกน้ำหนัก2ลูกที่มีน้ำหนักต่างกันโยนมาพร้อมกันคิดว่าคุณคิดว่าอะไรลงก่อน
เอานี่ท่านหนึ่ง
นี่ professor คุณ professor คนนี้เลยถ้าพูดถึงเรื่องของ
อะไร
แรงโน้มถ่วง
ทำไม
กับกาลิเลโอต้องให้ท่านนี้บรรยายเลยคุณสมบัติ
เรื่องอะไร
ครับผมอันนี้คือหลานแท้ๆของกาลิเลโอที่ยังสืบทอด
จริงเหรอ <laughs> ก็ไม่มีอะไรก็คือในอดีตอ่ะเขาพยายามว่าพูดถึงแรงโน้มถ่วงของโลก
ใช่
ก็คือเขามาทดสอบเอาสองอย่างมาโยน
เอาลูกน้ำหนักที่มันมีน้ำหนักต่างกัน
แล้วก็โยนพร้อมกันจากข้างบนลงมา
ใช่ซึ่งตามหลักแล้วเนี่ยคิดว่าไอ้ที่ลูกที่หนักกว่าน่าจะถึงพื้นก่อน
นั่นเอง อืม
แต่บอกว่าน้ำหนักไม่ว่าจะหนักต่างกันที่ไหนมันลงพื้นพร้อมกัน
มันจะใกล้เคียงกัน มัน MGS ไง
ก็เป็นที่ MGS
ก็คือแรงของไอตัวก็คือ M ก็คือ mass แล้ว G ก็คือความเร็วแล้ว H คือความสูง
นี่นะ
<laughs>
เราเจอไม่ผิดท่าน professor เกี่ยวเรื่องของวิทยาศาสตร์ต้องยกให้ท่านคนนี้ พูดถึงที่นี่ครับเป็นอีกหนึ่งท่องเที่ยวที่ อิสระในการมาเที่ยวก็คือสามารถนำน้องหมา ก็แน่นอนมันบ่งบอกถึงความเป็นผู้ดีแล้วก็คนมีตังค์นะครับสังเกตไหมฮะตอนนี้เขาทำอะไร รอเข้าไปซึ่งการเข้ามาในส่วนของ จัตุรัสปิอาโซเดลดูโอโมเนี่ยก็คือเป็นที่ตั้งของหอเอนปิซ่าเนี่ยเข้ามาฟรีแต่ถ้าใครอยากจะเห็นทัศนียภาพนะครับรอบเมืองปิซ่าต้องขึ้นไปชั้น 8 ชั้น 8 สูงสุดของหอเอนปิซ่านะครับต้องซื้อตั๋ว 18 ยูโรนะครับซึ่งตรงเนี้ย ไม่ใช่ว่ามีตั๋วเข้าได้เลยนะครับเป็นรอบๆรอคิวจ้าชาวคณะบอกว่ามีเวลาน้อยเรา แค่มาถ่ายรูปกับหอเอนก็ happy แล้ว